สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะวันนี้แม่วีก็จะมาลองติด กระเป๋าเสื้อนะคะเป็นครั้งแรกนะคะกระเป๋าเสื้อนะคะเสื้อแบบ เสื้อทำงานหรือเสื้ออะไรเนี่ยนะคะเพื่อนแม่วีก็จะมาเย็บนะคะเย็บกระเป๋าเสื้อเป็นครั้งแรกนะคะ จะเป็นออกมาแบบไหนนะคะ สำหรับฝีมือการเย็บครั้งแรกของแม่วีนะคะจะเป็นแบบไหนนะคะ แม่วีก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูเลยนะคะเพื่อนๆ และสำหรับฝีมือการเย็บครั้งแรกของแม่วีเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆก็ ติชมเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก่อนที่เราจะเย็บเป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆอ่าก็เราก็ต้องดูหน้าผ้าก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะตัดมาเป็นเป็นรูปกระเป๋าแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องดูหน้าผ้านะคะว่าตรงไหนเป็นหน้าผ้านะคะเพื่อนๆ ก็ดูไม่ยากนะคะอันนี้ที่แม่วีขีดไว้นะคะก็จะเป็นข้างในนะคะเพื่อนๆไม่ใช่หน้าผ้านะคะ หน้าผ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็น ตุ่มๆเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆลักษณะของนะคะหน้าผ้านะคะหน้าผ้าก็จะเป็น เป็น นูนๆมาหน่อยนะคะแล้วก็ข้างในผ้านะคะจะไม่นูนจะเรียบนะคะเพื่อนๆระหว่างหน้าผ้ากับ หลังผ้านะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเย็บเป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆ เราก็นะคะเราจะมานะคะ เย็บขอบก่อนนะคะเพื่อนๆเราจะเอานะคะข้างในไว้นะคะเพื่อน แล้วเราก็พับลงมานิดนึงนะคะ พับขอบหน้ากระเป๋านะคะขอบปากกระเป๋านะคะเพื่อนๆจากนั้นก็จะนำไปเย็บนะคะเพื่อนๆเย็บมาเส้นตรงมาเลยค่ะเพื่อน จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆเราเย็บเป็นเส้นตรงมาเลยนะคะเพื่อน เย็บเป็นเส้นตรงมาเลยจ้ะปากกระเป๋านะคะ นี่ค่ะเพื่อน เราก็จะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆชิ้นงานแบบนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำบล็อกนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นบล็อกรูปกระเป๋านะคะเราก็นำนะคะบล็อกนะคะวางไว้กึ่งกลางเลยค่ะเพื่อนๆนี่จะเป็นนี่กึ่งกลางแบบนี้นะคะเอาไว้ตรงขอบ ขอบกระเป๋าจากนั้นเราใช้ชอล์กนะคะ ชอล์กสำหรับขีดผ้านะคะขีดตามรูปเลยค่ะเพื่อนเพื่อเราจะได้เย็บกระเป๋าได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยเรานี่ค่ะขีดไปตามนี้เลยค่ะเพื่อน เมื่อเราได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ อ่าเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงตรงชายตรงขอบนี่นะคะเพื่อนๆจะจะมีที่เยอะนะคะจะเศษผ้าเหลือเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราตัดนะคะตัด ให้เหลือแบบ พอเราเย็บได้นะคะจะได้ไม่ นะคะเกะกะนะคะเพื่อนๆ ตรงขอบนี้ถ้าเยอะเราก็ตัดเล็มออกหน่อยนึงนะคะเพื่อ ที่เราจะพับเป็นขอบข้างได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปกระเป๋าแบบนี้นะคะเพื่อนๆจากนั้นเราก็นำไป ติดกับเสื้อนะคะเสื้อที่เราจะต้องใส่กระเป๋านะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า และก่อนที่เราจะวางตัวเสื้อนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนะคะวัดจากนี่นะจ๊ะเพื่อนๆวัดจากตรงนี้นะคะตรงฝีเข็มนะคะเพื่อนๆ ขึ้นมานะคะ ฝีเข็มตรงนี้นะคะเพื่อนๆขึ้นมาแปดนิ้วนะคะแล้วเราก็มาร์กไว้นะคะเพื่อนๆ ใช้ ปากกาเมจิกมาร์กไว้แบบนี้นะคะเพื่อเราเวลาเราตัดเย็บนะคะ จะไม่คลาดเคลื่อนนะคะเพื่อนนี่ค่ะมาร์กไว้นะคะนี่เลยจ้ะ และก่อนที่เราจะเย็บกระเป๋านะคะเราก็นำผ้านะคะ นี่เลยจ้ะเพื่อนสอดเข้าไปนะคะตรงนี่ค่ะฝีเข็มตรงนี้นะคะตรง ตีนผีนะคะเพื่อนๆ และก่อนที่เราจะเย็บกระเป๋านะคะเราต้องนี่ค่ะ เอาเข็มกลัดนะคะกลัดก่อนนะคะเพื่อจะไม่คลาดเคลื่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็วางนะคะตรงนี่นะคะเพื่อนตรงที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ดินสอปากกาเมจิกมาร์กไว้ตรงนี้นะคะเราก็เอาส่วนบนนะคะส่วนคอนะคะอ่าทาบไว้เลยค่ะเพื่อนๆจะเป็น เพื่อที่จะไม่ คาดเคลื่อนนะคะเวลาเราเย็บกระเป๋านะคะเพื่อนๆ จากนั้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ที่เราตัด มาร์กไว้แล้วนะคะเพื่อนเราก็พับนะคะพับข้างนะคะเพื่อน พับขอบข้างเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็นำมาสอดกับ สอดใต้ใต้ฝีเข็มเลยนะคะเพื่อนใต้ ตีนผีนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำนะคะ ขยับขึ้นไปค่ะเพื่อน อ่าแล้วก็วางไว้นะคะ จากนั้นเราก็จัด จัดให้ตรงเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อตรงแบบนี้นะคะห่างจาก กระเป๋านะคะปากตัวกระเป๋านะคะเพื่อนห่างจาก นี่เลยค่ะที่เรานะคะเจาะคอไว้นะคะ สองนิ้วนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ จากนั้นเราก็นำเข็มกลัดนะคะกลัดไว้เลยค่ะเพื่อนเวลาเราใส่กระเป๋านะคะมันก็จะไม่เบี้ยวนะคะเพื่อนๆเราก็กลัดไว้นะคะ จากนั้นเราก็เย็บนะคะเพื่อน เราจะเย็บนะคะนี่ค่ะเพื่อน ลงมานะคะ ลงมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็ เย็บขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็หันนะคะ หันเลยค่ะเพื่อน หันปากกระเป๋านะคะนี่ค่ะเพื่อน แบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เย็บมาประมาณ สองสาม ฝีเข็มนะคะ ถ้ามิลนะคะเราก็เย็บสองเข็มฝีเข็มนะคะเพื่อนๆเย็บมาอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็หมุนนะคะหมุน หมุนกระเป๋านะคะ จากนั้นเราก็เย็บตามเส้นเลยค่ะเพื่อนๆที่เรามาร์กไว้นะคะ นี่ค่ะเพื่อน อ่าเราเย็บเลยค่ะเพื่อนอ่าเย็บลงมาเลย เราประคองไว้นะคะแต่ว่าอย่าดึงดึงผ้านะคะเพื่อน อ่า เราเย็บแล้วแบบนี้นะคะเพื่อน จากนั้นเราก็พับนะคะพับก้นกระเป๋านะคะ ให้แหลมๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ พับแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆอ่าพับเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เย็บลงมาเลยค่ะประคองผ้าไว้นะคะแต่อย่าดึงนะคะอย่าดึงผ้านะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะคะก้นกระเป๋าก็จะได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็หมุนค่ะหมุนผ้าเลยนะคะเพื่อนๆหมุนผ้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดูซิว่าเส้นเส้นที่เราวาดไว้นะคะตรงไหนนะคะแล้วเราก็ เย็บมาสักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อน ครึ่งทางนะคะ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดออกก่อนนะคะ แล้วเราก็มามา พับตรงแหลมๆนะคะก้นนะคะ ก้นกระเป๋านะคะเราพับเลยค่ะเพื่อน พับเป็นก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะได้แหลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เย็บเลยค่ะเพื่อน ประคองผ้าไว้นะคะ อ่าได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆจากนั้นเราหมุนเลยค่ะหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูซิว่าเส้นนะคะเส้นที่เรามาร์กไว้นะคะตรงไหนนะคะเราก็จับผ้าไว้นะคะ จากนั้นเราก็เย็บเลยค่ะเพื่อน เย็บมาได้ครึ่งทางนะคะ แล้วเราก็มาพับพับข้างนะคะเพื่อนๆพับข้างเลยค่ะ ก็จะได้เป็นกระเป๋ารูปกระเป๋าแบบนี้นะคะเพื่อนๆจากนั้นเราก็เย็บเลยนะคะเพื่อนๆจับไปนะคะ อ่าก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้เป็น เราก็จัดนะคะจัดให้ตรงๆนะคะเพื่อนๆจากนั้นเราก็ดูซิคะว่าอ่า เส้นที่เรา วาดไว้ตรงด้านข้างนะตรงไหนนะคะอ่าตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ นี่จัดรูปกระเป๋าเลยค่ะเพื่อนๆนี่จ้า เราก็เย็บมาเลยนะคะตามเส้นที่เรามาร์กไว้นะคะเพื่อนๆ เย็บมาครึ่งหนึ่งนะคะเราก็ดูซิว่ากระเป๋าเราตรงไหม เย็บมาได้ครึ่งหนึ่งนะคะเราก็ดูสิคะว่ากระเป๋าตรงไหมนะคะจากนั้นถ้าตรงแล้วนะคะเราก็ เย็บขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ เย็บให้สุดแบบนี้นะคะแล้วเราก็ พลิกนะคะเราหมุนหมุนค่ะเพื่อนๆ หมุนนะคะหมุนแบบนี้นะคะแล้วเราก็เย็บมาสามฝีเข็มนะคะเพื่อนๆหนึ่งสองสามนะคะ จากนั้นเราก็หมุนอีกรอบหนึ่งนะคะหมุนมาเลยนะคะ หมุนมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เย็บลงมานะคะ ให้ถึงขอบตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เย็บย้อนสอนขึ้นไปนะคะ ประมาณ สี่ห้า ฝีเข็มนะคะแล้วเราก็เย็บลงมานะคะ อ่า เราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาด้ายออกนะคะ ดึงด้ายออกเลยนะคะแล้วก็ตัดด้ายออกนะคะ แล้วนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆวิธีการเย็บกระเป๋าแบบง่ายๆนะคะกระเป๋าเสื้อนะคะเพื่อนๆแบบง่ายๆเลยค่ะสวยงามนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้า การเย็บกระเป๋าครั้งแรกของแม่วีนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆสวยงามนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ